ไอ้คนชอบขับแบบไหน
เอาค่ะแบบ
โอ้ โอ้โหเหมือนปลาอะไรนะ แบนๆน่ะ
ปลาทูน่า
กระเบน
ปลากระเบน
ใช่ไหม
ก็จะขับแบบปลากระเบน ชอบ
โอ้โหเครื่องบิน นี่หนังสือเล่มนี้ใครให้มาครับ
แล้วก็เครื่องบินแบบนี้
โอ้โห
แบบนี้ด้วย
โอ้โห
แล้วก็แบบนี้
โอ้โห
แล้วก็แบบนี้
อือหือ
ก็ได้เชือกขาทั้งหมดเลย
หมดเลยใช่
เครื่องบินแบบนี้ก็ชอบ
ใช่ใช่
อ่ะ คนพอคนขี่ไปหมดเลย
อันเล่มนี้ใครให้อะครับ
คนจะ
เดี๋ยวขอถามหน่อยว่าเล่มนี้ใครให้มา
แล้วคนก็จะขี่แบบนี้
อืม
แบบนี้ด้วย
อือหือ พวกเนี้ยนะเขาอยู่ในพิพิธภัณฑ์หมดแล้ว
แบบนี้ด้วย แบบนี้ด้วย
มันเป็นรุ่นเก่าหมดแล้ว
แบบนี้ด้วย แบบนี้ด้วย
อือฮึ
แบบนี้ด้วย
อือฮึ
แบบนี้ด้วย
นี่เลขอะไรอะ
แบบนี้ด้วย แบบนี้ด้วย
เรารู้เปล่าว่าเวลาขับเครื่องบินเขาต้องทำยังไงบ้าง
แบบนี้ด้วย แบบนี้ด้วย แบบนี้ด้วยแบบนี้ด้วย
เวลาที่เขาจะให้คาด belt อะเขาต้องพูดว่าอะไรนะ เว้ย จำไม่ได้เลยสักอย่างเลยใช่ไหมก่อน
อันนี้ต้องเบรกเร็ว
อืม มันต้องเฟี้ยวเลยใช่ไหม
มัน
ปิดปากเลยจ้ะที่รัก
ก็เจอแล้ว เป็นเครื่องบินอะไรรู้ไหม
อะไรนะ
เครื่องบินของพ่อหลวง
เหรอ ทำไมอ่ะ
เนี่ย
คอนเคยเห็นใช่ไหม
ใช่ อุ้ย
โอ
แบบนั้นค้นชอบ
ชอบมากไหม
ชอบมาก นี่แต่ก่อนเห็นนกมานะ
ต้องพูดว่าอะไร
Bird
ฮะ
ว่า bird bird
อืม เพราะว่านกเวลามันบินผ่านตอนที่มันบินผ่านเครื่องที่ซัลลี่ขับอ่ะมันหลายตัวใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันต้องมี S birds
ถ้าตัวเดียวอ่ะ
bird ใช่ปะไม่ออกเสียงตัว
ถ้า 10 ตัว
ก็หลายตัวไงตั้งแต่สองขึ้นไปอ่ะต้องมี S
ถ้า10 ตัวต้องเอสเหรอ
S สิ สองขึ้นไปอ่ะ S หมด
นี่ถ้าเอได้ถ้า8 ตัวล่ะ
ในลอง birds
ถ้า7อะ
โอ้ยพอละ
เบิร์ด
ไม่ใช่มั้ง
บอกว่าเบิร์ด
อุ้ย
ไปแล้วก็ชอบ
เอางี้ดีกว่าหนังสือเล่มนี้ใครให้มา จำไม่ได้ใช่ไหมล่ะ อ้าวปิดปากค่ะคุณท่าน
ฮะ
ปิดปากด้วยค่ะเวลา ไอจามช่วยปิดปากด้วยนะคะ
อุ้ยเป็นอะไรคุณชอบ อุ้ย
อุ้ย ลงในน้ำอีกแล้ว
นี่ไม่ได้ลงเลยนะ
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหม
อันนี้ก็ชอบขับ แบบ
มันซิ่งใช่ไหม
ซิ่ง ก็ชอบขับแบบ
แล้วหมอลำซิ่งกันชอบไหม
ซิ่ง ฮะ
หมอลำซิ่ง
มองอะไร
<laughs> เห็นชอบซิ่งซิ่งไงเลยถามหมอลำซิ่งชอบไหม
แม่อุ้ยวิ่งตรงหญ้าด้วยนะ
อะไรนะ
ต้องบิน
เหรอ
อุ้ยแบบนั้นก็เป็นเร็ว
อืม
เราชอบขับแบบนี้แหละ
อืม
คนเดียว
อือฮึ
วู้
วู้อะไร
อันนี้กำลังลง
เนาะก็รู้ได้ไงอ่ะ
แต่ใช้ล้อหน้าลงก่อน
อืม
เบนะต้องใช้กัปตันรุ่นใหม่
ต้องอะไรนะ
ต้องใช้กัปตันรุ่นที่แข็งแรงที่สุด
อืม อ้าวอีกแล้วกายต้องทำอะไรคะ
มันจะลงมันนะ มันต้องลงมันที่
โอ้ยลงอย่างนี้ก็หัวทิ่มเลยสิจ๊ะ
ไม่ได้